ฝนตกกระหน่ำใส่ถนนสายเล็กกลางกรุงเทพเสียงฟ้าร้องดังเหมือนคำเตือนจากสวรรค์ หญิงสาวในเสื้อกันฝนสีซีด วิ่งหลบเข้าซอยแคบๆมือกุมกระเป๋าผ้าแน่นเหมือนกลัวของข้างในจะหายไป ชื่อของเธอคือมีนา แม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดิ้นรนทุกวันเพื่อเลี้ยงลูกชายวัย5 ขวบ กลิ่นควันรถผสมกลิ่นข้าวแกงจากร้านริมทางอบอวลในอากาศชื้น เธอถอนหายใจยาวเหนื่อยทั้งกายทั้งใจ ชีวิตของเธอไม่เคยง่ายตั้งแต่วันนั้น วันที่เธอหนีออกจากเกาะมาลิกา เกาะที่ไม่มีในแผนที่แต่มีอยู่จริงในความทรงจำ ที่นั่นคือบ้านของเขาดาเมียน มาเฟียผู้ทรงอำนาจที่สุดในเอเชียใต้10 ปีก่อนเธอเคยเป็นผู้หญิงที่เขารักที่สุด แต่ก็เป็นคนเดียวที่กล้าทรยศเขา เธอหนีมาพร้อมความลับหนึ่งอย่างความลับที่ถ้าเขารู้เขาจะฆ่าเธอทันที มีนาใช้ชื่อปลอมทำงานในร้านกาแฟเล็กๆ ย่านสุขุมวิทไม่ค่อยพูดกับใคร เธอคิดว่าชีวิตที่แสนสงบนี้จะคงอยู่ได้ตลอดไป แต่เย็นวันนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไป เสียงประตูร้านเปิดดังแกรกกลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยเข้ามาก่อนร่างชายสูงใหญ่ ในชุดสูทสีดำจะก้าวเข้ามา เขาสวมแว่นกันแดดทั้งที่ข้างนอกฝนตก แต่สิ่งที่ทำให้มีนาชะงักคือรอยแผลเล็กๆ ตรงคางซ้าย รอยแผลที่เธอเคยเป็นคนทำเองในคืนสุดท้ายบนเกาะมาลิกา หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด มือที่ถือแก้วกาแฟสั่นจนต้องวางลง ชายคนนั้นนั่งลงโต๊ะมุมในเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ พนักงานอีกคนเดินเข้าไปถามแต่เขาเพียงส่ายหน้า และหันมาทางมีนา กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลเสียงเขาต่ำและเย็น มีนาชะงักเพราะเขาพูดเหมือนรู้ว่าเธอเป็นใคร เธอเสิร์ฟกาแฟให้โดยไม่สบตา แต่ขณะเธอจะหันหลังกลับเขากล่าวเบาๆ ฉันรอเธอมา10 ปีมีนา เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ เธอหันขวับริมฝีปากเขาโค้งขึ้นเล็กน้อย ฉันเจอเธอแล้ว เขากระซิบ เสียงฝนข้างนอกเงียบไปในชั่ววินาที มีนาอยากวิ่งออกจากร้านแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ดาเมียนลุกขึ้นช้าๆ เดินมาหยุดตรงหน้าเธอ เธอคิดว่าฉันจะไม่หาลูกของเราเจอหรือ คำพูดนั้นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ลูกของเราหมายถึงนาวาลูกชายที่เธอปกปิดมาตลอด10 ปี คุณไม่มีสิทธิ์พูดชื่อนั้น เธอกระซิบเสียงสั่น เขายิ้มบางๆก่อนหยิบรูปถ่ายจากกระเป๋าเสื้อ ในรูปคือลูกชายของเธอกำลังยืนหน้าโรงเรียน เขาเหมือนฉันทุกอย่างเขาพูดด้วยเสียงเรียบ มีนาถอยหลังจนหลังชนกำแพง คุณต้องการอะไร ฉันต้องการคืนทุกอย่างที่เป็นของฉันรวมถึงเธอ คำพูดของเขาหนักแน่นเหมือนคำพิพากษา เธอส่ายหน้าน้ำตาคลอ ฉันไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว งั้นฉันจะทำให้เธอกลับมาเป็นเหมือนเดิม ดาเมียนพูดพร้อมยื่นมือมาจับแขนเธอแน่น สัมผัสนั้นเย็นชาแต่เต็มไปด้วยแรง ปล่อยฉันเธอพยายามดิ้นแต่แรงของเขาเหมือนเหล็ก เสียงลูกค้าที่เหลือในร้านเริ่มสังเกตบางคนมองมาอย่างสงสัย เขาปล่อยมือทันทีแล้วยิ้มสุภาพเหมือนนักธุรกิจทั่วไป คืนนี้ฉันจะรอที่โรงแรมเดอะเอเดนชั้น 27 ห้อง 2703 จากนั้นเขาหยิบธนบัตรวางบนโต๊ะแล้วเดินออกจากร้านโดยไม่หันกลับ ประตูปิดลงเธอยืนตัวแข็งเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เธอรู้ว่าเขาจะไม่หยุดแค่นี้ ดาเมียนไม่เคยปล่อยเหยื่อหลุดจากมือ คืนนั้นมีนารีบกลับห้องเช่าเล็กๆในตรอกข้างคลอง เสียงสุนัขเห่าไล่กันดังระงมกลิ่นน้ำเน่าคละคลุ้งในอากาศ นาวาลูกชายเธอกำลังหลับสนิทบนฟูกบางๆ เธอมองหน้าเขาน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว10 ปีที่ผ่านมาเธอซ่อนเขาไว้จากโลกของความรุนแรง แต่ตอนนี้ทุกอย่างจบลงแล้ว มีนาเปิดลิ้นชักหยิบซองเอกสารเก่าๆออกมา ข้างในมีพาสปอร์ตปลอมและเงินสดจำนวนหนึ่ง เธอวางมันไว้ข้างเตียงมองนาฬิกาที่ชี้เที่ยงคืน เราต้องหนีอีกครั้ง เธอกระซิบกับตัวเอง แต่ทันใดนั้นเสียงข้อความเข้าดังขึ้นในโทรศัพท์เครื่องเก่า เบอร์ที่ไม่รู้จักส่งภาพถ่ายมา ภาพถ่ายนั้นคือเธอกับลูกกำลังเดินกลับบ้านเมื่อเย็น ใต้ภาพมีข้อความเพียงบรรทัดเดียว อย่าหนีอีกเลยที่รัก เพราะคราวนี้ฉันจะไม่ให้เธอไปไหน มือของมีนาสั่นจนโทรศัพท์เกือบหล่น เสียงฝนเริ่มตกหนักขึ้นอีกครั้ง เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นรถคันหนึ่งจอดนิ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ไฟหน้ารถสว่างจ้าเหมือนจับจ้องมาที่เธอโดยตรง หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เธอรีบปิดไฟในห้องแล้วกอดลูกแน่น เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นช้าๆแล้วดับลง มีนากลั้นหายใจ ทุกอย่างเงียบ จากนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นหน้าประตู ก๊อกก๊อกก๊อก มีนาเปิดประตูสิฉันแค่อยากคุย เสียงเขาดังลอดเข้ามา เธอถอยหลังมือจับมีดในครัวแน่น ฉันจะนับถึง3ถ้าเธอไม่เปิดฉันจะเข้าไปเอง น้ำตาเธอไหลอาบแก้ม 1 เสียงหัวใจเต้นถี่ขึ้น 2 เธอกอดลูกแน่นจนเขาสะดุ้งตื่น แม่เกิดอะไรขึ้น ชู่อย่าส่งเสียงเธอกระซิบ เสียงเขานับถึง3พร้อมเสียงประตูถูกเตะกระแทก ไม้กระเด็นแตกดังสนั่น และในเงามืดของฝนและไฟสลัวเธอเห็นเขา ดาเมียนยืนอยู่ตรงนั้นยิ้มอย่างเย็นชา ในที่สุดฉันก็เจอเธอแล้ว เขากระซิบ เสียงของเขาเหมือนคำพิพากษา มีนากอดลูกแน่นรู้ว่าไม่มีที่ให้หนีอีกต่อไป แต่ในแววตาของเธอมีบางอย่างเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไป แต่เป็นความโกรธที่ซ่อนมานาน10 ปี เพราะเขาไม่รู้เลยว่าเธอเองก็มีความลับอีกอย่างหนึ่งที่อาจเปลี่ยนเกมทั้งหมดในคืนต่อไป เสียงฝนยังไม่หยุดตกตั้งแต่เมื่อคืน กลิ่นชื้นของไม้ผุในห้องเช่ากับกลิ่นเลือดจางๆลอยปะปนในอากาศ มีนานั่งพิงกำแพงมือสั่นระริกขณะอุ้มลูกชายแน่นในอ้อมแขน ดาเมียนยืนอยู่กลางห้องเสื้อเปียกชุ่มแต่สายตาเย็นเฉียบ แสงฟ้าผ่าแลบผ่านหน้าต่างเผยให้เห็นปืนดำในมือเขา อย่าทำให้ฉันต้องใช้มัน เขาพูดเสียงเรียบ ฉันแค่ต้องการพาเธอกลับบ้าน บ้านของเขาเกาะมาเลกาสถานที่ที่เธอสาบานว่าจะไม่มีวันกลับไป บ้านนั้นคือคุกเธอตะโกนน้ำตาไหลพราก ดาเมียนยิ้มจางๆเหมือนคนที่ชนะเกมตั้งแต่ยังไม่เริ่ม งั้นเรามาเริ่มต้นใหม่ที่กรุงเทพก็ได้ มีนาไม่เชื่อแม้สักคำ เธอจำได้ดีว่าเขาเป็นใคร ชายที่สั่งฆ่าคนโดยไม่กระพริบตา ชายที่เคยจับมือเธอในคืนแต่งงานแล้ว สั่งยิงลูกน้องต่อหน้าเธอในคืนนั้น เธอสั่นไปทั้งตัว เสียงลูกชายถามเบาๆ แม่เขาเป็นใคร ดาเมียนก้าวเข้ามาย่อตัวลงมองเด็กชายตรงหน้าอย่างช้าๆ ฉันคือพ่อของลูกเขาพูดเสียงต่ำ นาวามองหน้าเขาอย่างงงงันก่อนซุกตัวเข้าหาอกแม่ ออกไปจากบ้านฉัน มีนาตะโกน ดาเมียนหัวเราะเบาๆเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องตลก บ้านของเธอเหรือมีนาทั้งเมืองนี้ฉันซื้อได้หมด เขาวางนามบัตรลงบนโต๊ะไม้เก่า โลโก้บริษัทอสังหาริมทรัพย์ ชื่อมาลิเคโฮลดิ้งพิมพ์ด้วยหมึกทอง ทุกอย่างในที่นี่เป็นของฉันแล้วรวมถึงเธอ เธอหยิบมีดในครัวขึ้นมาชี้ใส่เขา อย่าเข้าใกล้ฉัน เธอไม่กล้าหรอกเขาพูดพลางยื่นหน้าเข้ามาใกล้ เพราะเธอรู้ว่าฉันไม่ใช่ศัตรูคนเดียวของเธอ ประโยคนั้นทำให้เธอชะงัก หมายความว่ายังไง เขาหันไปมองนอกหน้าต่างแล้วพูดเสียงเบา มีคนอื่นกำลังหาตัวลูกของเราเหมือนกัน สายตาของเขาไม่โกหก ใคร เขาเดินไปที่ประตูแล้วหยุด คนที่เธอหนีมาด้วยคืนนั้นเธอจำได้ไหม มีนาหน้าซีดทันที ภาพคืนฝนตกบนเกาะย้อนกลับมาในหัว คืนที่เธอหนีจากบ้านพักพร้อมชายคนหนึ่งชื่ออาเดล อดีตมือขวาของดาเมียนที่เธอเคยไว้ใจ เธอเชื่อว่าเขาตายแล้ว แต่ถ้าไม่ เธอคิดว่าฉันเป็นคนเดียวที่หักหลังเหรอดาเมียนถาม อาเดลเอาของบางอย่างไปจากฉันของสำคัญมาก อะไร เขาหันมามองตรงๆ สมุดบัญชีของมาเฟีย คำพูดนั้นเหมือนมีดแทงกลางอก เธอรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงตามหาเธอ10 ปี ไม่ใช่เพราะรักแต่เพราะความลับในสมุดเล่มนั้น เธอเคยเห็นมัน สมุดปกดำที่อาเดลยัดใส่มือเธอก่อนเรือจะออกจากเกาะ ถ้าเธออยากมีชีวิตรอดอย่าทิ้งมัน เขาบอกเธอในคืนนั้น และตอนนี้สมุดเล่มนั้นยังอยู่ในห้อง เธอซ่อนไว้ใต้พื้นกระดานตรงมุมเตียง มีนาพยายามทำเสียงเรียบ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น ดาเมียนมองหน้าเธอนิ่ง อย่าลองฉลาดเกินไปมีนา เขาเดินออกจากห้องทิ้งกลิ่นน้ำหอมเย็นๆไว้ในอากาศ มีนาทรุดลงกับพื้นหัวใจเต้นแรงจนแทบจะขาด เธอรีบอุ้มลูกไปซ่อนในตู้เสื้อผ้าแล้วเปิดพื้นไม้ตรงมุมเตียง สมุดปกดำยังอยู่ ขอบกระดาษเปื้อนเลือดเก่าจางๆ เธอเปิดดูหน้าแรกเห็นรายชื่อคนมากมายที่เธอไม่รู้จัก แต่ชื่อหนึ่งทำให้มือเธอสั่น ชื่อพลตรีณรงค์พงษ์มาลา นายทหารระดับสูงที่ตอนนี้กลายเป็นนักการเมืองชื่อดัง เธอจำได้ว่าเขาเคยไปเยือนเกาะมาริกาหลายครั้ง สมุดเล่มนี้อาจทำลายทั้งประเทศได้ มีนารีบเก็บมันลงกระเป๋าแล้วอุ้มลูกออกจากตู้ เราต้องออกไปเดี๋ยวนี้ เธอกระซิบ เธอเปิดประตูออกไปกลางฝนเสียงฟ้าร้องดังสนั่น เธอวิ่งฝ่าถนนแฉะๆไปยังตรอกด้านหลัง น้ำฝนเย็นจัดจนขาแทบชา ขณะเธอจะเลี้ยวเข้าซอยเสียงรถกระบะคันหนึ่งจอดขวางหน้า ชายสองคนในชุดดำก้าวลงจากรถถือปืนสั้นในมือ คุณมีนาใช่ไหม คนหนึ่งพูดเสียงเย็น เธอกอดลูกแน่นถอยหลังช้าๆ แต่เสียงหนึ่งดังขึ้นจากอีกฝั่งของถนน ปล่อยพวกเขาไว้ฉันจะจัดการเอง เสียงนั้นคือเสียงของดาเมียน เขาเดินออกมาจากเงามืดพร้อมร่มสีดำในมือ ลูกน้องสองคนนั้นชะงักก่อนจะถอยกลับ ดาเมียนยืนเผชิญหน้ากับเธออีกครั้ง เห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามีคนอื่นตามหาเธอ คุณคิดว่าฉันจะขอบคุณเหรอเธอตะโกน เขายิ้มฉันไม่ต้องการคำขอบคุณแค่ต้องการความจริง มีนามองหน้าเขาน้ำตาคลอ สมุดเล่มนั้นอยู่ที่ไหน เขาถามเสียงนิ่ง ฉันไม่มี เขาถอนหายใจแล้วชี้ไปที่ลูกชาย อย่าทำให้ฉันต้องถามซ้ำต่อหน้าเด็ก คำขู่นั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ เธอหยิบมีดพกจากกระเป๋าเสื้อขู่ใส่เขาอีกครั้ง อย่าแตะลูกฉัน เขาไม่ขยับแม้แต่นิด เพียงพูดเบาๆ ถ้าเธออยากปกป้องลูกก็ต้องไว้ใจฉัน ไว้ใจคนอย่างคุณเหรอ อย่างน้อยฉันก็ไม่ใช่คนเดียวที่อยากเห็นเธอตาย เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด กระสุนพุ่งเฉียดแขนของดาเมียนจนเลือดกระเด็น มีนาร้องลั่นกอดลูกแน่น เสียงอีกชุดหนึ่งดังมาจากอาคารฝั่งตรงข้าม ยิงให้ตายทั้งคู่ ลูกน้องของใครบางคนกรูออกมาจากเงามืด ดาเมียนคว้าข้อมือมีนาแล้วลากเธอไปหลบหลังรถ พวกมันไม่ใช่ของฉัน เขาตะโกนท่ามกลางเสียงปืน กลิ่นดินปืนคลุ้งในอากาศผสมกลิ่นฝนและเลือด มีนาเอื้อมมือคว้ากระเป๋าที่ตกอยู่ตรงพื้น แต่ดาเมียนแย่งมันไปก่อน เขาเปิดดูเห็นสมุดปกดำวางอยู่ข้างใน สายตาเขาแข็งทันที เธอโกหกฉัน ฉันแค่ต้องปกป้องลูก เขากำปืนในมือแน่นแต่ยังไม่ยิง เสียงไซเรนตำรวจดังแว่วมาแต่ไกล เขามองเธอครั้งสุดท้ายก่อนพูด คืนนี้เรายังไม่จบมีนา จากนั้นเขาวิ่งหายไปในตรอกมืดพร้อมสมุดเล่มนั้นในมือ มีนากับลูกยืนตัวสั่นอยู่ท่ามกลางสายฝนและเลือด แสงไฟจากรถตำรวจสะท้อนบนพื้นน้ำขังเป็นสีแดงสด แต่ในเงาสะท้อนนั้นเธอเห็นบางอย่าง ใบหน้าอีกใบหนึ่งมองกลับมา เป็นใบหน้าของอาเดล ชายที่เธอคิดว่าตายไปแล้ว เขายิ้มให้เธอในเงาฝนแล้วหายไปกับความมืด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายครั้งใหม่ที่เลวร้ายยิ่งกว่าครั้งก่อน เสียงไซเรนตำรวจค่อยๆจางหายไปในความมืดของตรอกหลังซอย มีนาอุ้มลูกชายแน่นเสื้อของเธอเปื้อนเลือดและโคลนจนแทบจำสีเดิมไม่ได้ ฝนยังคงตกแต่เบาลงกลิ่นควันปืนลอยคลุ้งในอากาศชื้น เธอเหลียวมองรอบๆไม่มีดาเมียนไม่มีสมุดปกดำ มีเพียงความเงียบและรอยเท้าเปื้อนเลือดที่หายลับไปในความมืด นาวาร้องไห้เบาๆเสียงสะอื้นของเด็กชายทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีดกรีดหัวใจ แม่เราจะไปไหนเขาถามด้วยเสียงสั่น เราแค่ต้องหนีเธอตอบพลางจับมือเขาแน่น แต่ในใจเธอรู้ดีว่าการหนีตอนนี้อาจสายเกินไปแล้ว เธอเดินฝ่าสายฝนไปยังอพาร์ตเมนต์เก่าของเพื่อนเก่าชื่อพิมพ์ พิมพ์เคยเป็นบาริสเตอร์ร่วมร้านเมื่อหลายปีก่อนก่อนหายตัวไปอย่างลึกลับ มีนาไม่เคยคิดว่าจะต้องมาหาเธออีก แต่คืนนี้เธอไม่มีทางเลือกอื่น เธอกดกริ่งหน้าห้องเสียงดังสะท้อนในทางเดินมืดชื้น ไม่มีเสียงตอบกลับ เธอกำลังจะหันหลังกลับแต่ประตูเปิดออกช้าๆ กลิ่นบุหรี่และน้ำหอมราคาถูกลอยออกมาทันที พิมพ์ยืนอยู่ตรงหน้าผมยาวสีแดงจัดใบหน้าซีดแต่ตายังคมเหมือนเดิม มีนาฉันคิดว่าเธอตายไปแล้ว ฉันก็อยากให้มันเป็นแบบนั้น เธอตอบเสียงแผ่ว พิมพ์มองเด็กชายในอ้อมแขนแล้วพยักหน้าเบาๆ นี่คือลูกใช่ไหม มีนาไม่ตอบเพียงเดินเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยกลิ่นแอลกอฮอล์และไฟนีออนกระพริบ เสียงเพลงเบาๆจากวิทยุเก่าๆดังอยู่ตรงมุมห้อง พิมรินเหล้าใส่แก้วแล้วยื่นให้แต่มีนาไม่แตะ เขากลับมาแล้วใช่ไหม พิมพ์ถามตรงๆ มีนาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้า ดาเมียนรู้หมดแล้ว แม้แต่เรื่องลูก พิมพ์หัวเราะในลำคอฉันเตือนเธอแล้ว เขาไม่ปล่อยใครรอด แต่ฉันไม่ได้หนีเพราะกลัวฉันหนีเพราะความจริง เธอพูดพลางมองพิมพ์ตรงๆ เธอรู้ไหมสมุดปกดำที่อาเดลฝากไว้มันอยู่กับฉัน พิมพ์ทำแก้วเหล้าหล่นแตกเสียงกระจกกระทบพื้นดังแหลม เธอพูดว่าอะไรนะสมุดนั่นยังอยู่ มีนาพยักหน้าแต่ตอนนี้ดาเมียนเอาไปแล้ว พิมพ์หันไปปิดผ้าม่านอย่างรวดเร็วสีหน้าซีดเผือด งั้นพวกมันกำลังมา เสียงเคาะประตูดังขึ้นทันที ทั้งสองคนชะงักมือของมีนาเย็นเฉียบ พิมพ์หยิบปืนออกมาจากลิ้นชักพาเด็กไปหลบหลังห้องน้ำ เสียงเคาะเปลี่ยนเป็นการทุบหนักๆ เปิดประตูมีเรื่องต้องคุย เสียงชายคนหนึ่งตะโกน มีนามองผ่านช่องแคบระหว่างม่าน ชายสามคนในชุดดำยืนอยู่พร้อมอาวุธครบมือ แต่คนที่ยืนอยู่ตรงกลางคือใบหน้าที่เธอจำได้ดี อาเดล หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เขายังมีชีวิตอยู่จริงๆ อาเดล เธอกระซิบกับตัวเอง พิมพ์พยักหน้าให้เธอถอยไปซ่อนแล้วเดินไปเปิดประตู ใคร พิมพ์ถามเสียงแข็ง อาเดลยิ้มเพื่อนเก่าแล้วผลักประตูเข้ามาโดยไม่รอคำเชิญ ปากกระบอกปืนจ่อหน้าพิมพ์ทันที สมุดเล่มนั้นอยู่ที่ไหน เขาถามเสียงเรียบ ฉันไม่มีพิมพ์ตอบมือยังถือปืนไว้แน่น อย่าโกหกฉันเห็นมีนาเข้ามาที่นี่ เสียงนาวาร้องเบาๆจากห้องน้ำดังลอดออกมา อาเดลหันขวับสายตาเย็นเฉียบ เธออยู่ในนั้นใช่ไหมมีนาออกมาเธอ เธอออกมาอย่างช้าๆก่อนลุกแน่น อาเดลทำไมถึงยังมีชีวิตอยู่ เขายิ้มเพราะดาเมียนไม่กล้าฆ่าฉันเขายังต้องใช้ฉันเป็นเหยื่อล่อเธอ มีนาเริ่มเข้าใจทุกอย่าง ดาเมียนตามหาเธอไม่ใช่แค่เพราะสมุดปกดำ แต่เพราะต้องการหลอกอาเดลออกมา และตอนนี้ทั้งคู่ต่างใช้เธอเป็นเหยื่อ อาเดลเดินเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นเหงื่อและดินปืน ฉันช่วยเธอหนีตอนนั้นเพราะฉันรักเธอ รักเธอพูดเสียงสั่นรักแบบไหนที่ใช้ลูกฉันเป็นตัวต่อรอง เขาชะงักไปชั่วครู่ก่อนพูดเบาๆ ฉันแค่ต้องการสมุดเล่มนั้นมันคือชีวิตของฉัน พิมพ์ขยับช้าๆพยายามจะยกปืนขึ้น แต่เสียงปืนอีกกระบอกดังขึ้นก่อน เลือดสาดกระเซ็นพิมพ์ล้มลงทันที มีนากรีดร้องเสียงสะท้อนก้องในห้องแคบ นาวากอดแม่แน่นตัวสั่นเทา อาเดลหันมามองเธอ ฉันไม่อยากทำแบบนี้ แต่ไม่มีทางเลือก สมุดอยู่กับดาเมียนเขาหนีไปแล้ว ฉันรู้เขาตอบและฉันจะใช้เธอเพื่อล่อเขาออกมา เขาคว้ามือมีนาไว้แน่น เธอดิ้นแต่แรงเขาเหมือนเหล็ก อย่าทำให้ฉันต้องมัดเธอ เขาพูดเสียงเรียบ เธอมองหน้าเขาในระยะใกล้สายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง นายไม่ต่างอะไรกับเขาเลย อาเดลหัวเราะเบาๆ ไม่ต่างแต่ฉันฉลาดกว่า เขาลากเธอออกจากห้องฝ่าความมืดไปยังลานจอดรถด้านหลัง ฝนเริ่มตกหนักอีกครั้ง ไฟถนนกระพริบเหมือนเตือนลางร้าย เขาผลักเธอเข้าไปในรถตู้สีดำ เราจะไปเกาะมาลิกา เขาพูดเสียงเย็น มีนาตกใจเกาะนั้นไม่มีอยู่แล้วมันถูกปิดไป10 ปี เขาหันมายิ้มมุมปากเธอคิดหรือว่าเกาะของมาเฟียจะหายไปง่ายๆ รถเคลื่อนออกไปในคืนมืดเสียงยางบดถนนดังครืด นาวานั่งเงียบน้ำตาคลอ แม่ผมกลัว ไม่เป็นไรลูกแม่จะปกป้องลูก เธอกระซิบแม้เสียงสั่นจนแทบขาดใจ อาเดลหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรออกด้วยเสียงนิ่ง ฉันได้ตัวเธอแล้วเตรียมเรือไว้ เสียงปลายสายตอบกลับแผ่วเบา รับทราบเจ้านาย มีนาชะงัก เจ้านาย อาเดลพูดกับใคร เธอหันไปมองเขาแต่เขาเพียงจ้องถนนตรงหน้า รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้าเขาในแสงไฟกระพริบ มีนาเธอไม่เข้าใจเลยใช่ไหมว่าใครคือเจ้าของเกมนี้ เธอขมวดคิ้วหมายความว่าอะไร เขาหันมามองตรงๆดวงตาเย็นเยียบ ดาเมียนไม่ใช่เจ้านายตัวจริงของฉัน อะไรนะเธอพูดแทบไม่ออก คนที่สั่งฉันตามล่าเธอคือคนที่เธอไว้ใจที่สุด ก่อนที่เธอจะถามต่อเสียงระเบิดดังสนั่นจากด้านหลัง เปลวไฟพุ่งขึ้นกลางถนน กระจกแตกกระจายรถสายถลายไปข้างทาง มีนากรีดร้องกอดลูกแน่น ไฟไม่สว่างวาบจนเห็นเงาคนยืนอยู่ตรงเนินฝั่งตรงข้าม ชายในชุดสูทดำถือปืนในมือ แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าเย็นเฉียบของเขา คือดาเมียน เขาเล็งปืนตรงมาที่รถแล้วพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน เธอเป็นของฉันมีนา เสียงปืนดังอีกครั้ง ทุกอย่างดับวูบลงเหลือเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบเหล็กเย็นๆ และกลิ่นเลือดที่ค่อยๆลอยปนมากับไอฝน แต่ในเงาควันและเปลวไฟมีบางสิ่งเคลื่อนไหวช้าๆ เงาร่างของอาเดลที่ยังไม่ตาย เขาลุกขึ้นยิ้มมุมปากมองไปทางดาเมียน เกมนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เสียงระเบิดจากกลางถนนยังคงก้องสะท้อนในอากาศปิดฝน กลิ่นไหม้และเลือดคลุ้งจนหายใจแทบไม่ออก มีนาได้สติในซากรถที่พลิกตะแคง เศษกระจกทิ่มแขนจนเลือดไหลเป็นทาง เธอหันไปมองลูกชายที่นอนนิ่งอยู่ข้างๆ นาวาตื่นสิลูกเธอเขย่าตัวเขาน้ำตาไหลพราก เสียงไอเบาๆดังขึ้นเด็กชายขยับตัว แม่ผมเจ็บ เธอกอดลูกแน่นความโล่งใจแล่นผ่านในวินาทีนั้น แสงไฟสีส้มจากเพลิงไม่สะท้อนบนใบหน้าของใครบางคน เงาร่างสูงในชุดดำเดินออกมาจากควัน คือดาเมียน ใบหน้าของเขาเปื้อนเลือดแต่สายตายังเย็นเฉียบ ฉันเตือนแล้วว่าอย่าหนีอีก เขาพูดเสียงเรียบ มีนามองเขาด้วยความสิ้นหวังและเกลียดชัง คุณฆ่าทุกคนที่ขวางทางถึงพอใจหรือยัง เขาไม่ตอบเพียงเดินเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้ากระทบพื้นน้ำดัง แฉะแฉะช้าช้าฉันแค่ต้องการครอบครัวของฉันคืน เธอหัวเราะทั้งน้ำตา ครอบครัวเหรอนี่เรียกว่าครอบครัวงั้นเหรอ เขาชะงักก่อนพูดเสียงแผ่ว10 ปีที่ผ่านมาฉันตามหาเธอทุกวัน ไม่ใช่เพราะรักแต่เพราะสมุดเล่มนั้นใช่ไหมเธอตะโกน ดาเมียนเงียบไปครู่หนึ่งแล้วตอบเสียงเบา ไม่มีนาสมุดนั้นไม่สำคัญอีกต่อไป เขาหยิบมันออกจากเสื้อโค้ทปกดำเปื้อนเลือดและไฟไหม้ สิ่งที่อยู่ในนี้หมดความหมายแล้ว เขาฉีกหน้าสุดท้ายออกแล้วโยนลงในกองเพลิง มีนาตกตะลึงคุณทำอะไร เขามองไฟที่ค่อยๆกลืนกระดาษ ฉันเบื่อเกมนี้แล้ว เธอไม่รู้เลยใช่ไหมว่าใครเขียนสมุดเล่มนี้จริงๆ เธอขมวดคิ้วหมายความว่าอะไร เขาหัวเราะเบาๆ มันไม่ใช่ของฉันไม่ใช่ของอาเดลด้วย สมุดเล่มนี้เป็นของเธอมีนา เธอแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ฉันเหรอเขียนสมุดนั้น เขาพยักหน้า10 ปีก่อนเธอคือคนบันทึกรายชื่อทั้งหมด รายชื่อคนที่เธอช่วยให้ฉันฆ่าทิ้ง เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ ภาพความทรงจำพร่ามัวย้อนกลับมา คืนหนึ่งบนเกาะมาลิกาห้องมืดเสียงปืน และมือเธอที่สั่น เธอถือสมุดปกดำจดชื่อทีละคนจากคำสั่งของดาเมียน ตอนนั้นเธอคิดว่าทำเพื่อเอาตัวรอด แต่ความจริงเธอคือพยานของทุกการฆ่า ไม่ฉันจำไม่ได้เธอส่ายหน้า เพราะฉันลบความทรงจำเธอออกดาเมียนพูดเสียงเรียบ ฉันให้หมอของฉันทำมันก่อนที่เธอจะหนี ฉันต้องการให้เธอลืมทั้งหมดเพื่อเริ่มต้นใหม่ มีนาตัวสั่นหัวใจเต้นแรง แล้วทำไมตอนนั้นฉันถึงหนีได้ เขามองเธอด้วยสายตาเจ็บปวด เพราะอาเดลช่วย เขารักเธอจริงๆ และเขาอยากให้เธอมีชีวิตใหม่ แต่เธอหนีพร้อมสมุดที่เธอเป็นคนเขียน เธอทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลไม่หยุด ทุกสิ่งที่เธอเชื่อมาตลอด10 ปีพังทลายลงต่อหน้า ฉันคือคนที่ทำให้คนตาย ใช่ไหม เธอเป็นทั้งเหยื่อและผู้สมรู้ร่วมคิด เสียงหัวเราะดังมาจากอีกฝั่งหนึ่งของถนน อาเดลยังไม่ตายเขาเดินออกมาพร้อมปืนในมือ เลือดไหลจากแขนแต่แววตายังแข็งกร้าว พอได้แล้วดาเมียนเกมนี้จบที่ฉัน ดาเมียนหันไปช้าๆ เธอยังไม่เข้าใจหรืออาเดลเธอไม่เคยมีสิทธิ์จบเกมนี้ อาเดลยิงก่อนกระสุนพุ่งเข้าใส่ดาเมียน แต่เสียงปืนของดาเมียนดังพร้อมกัน ร่างทั้งคู่ล้มลงเกือบพร้อมกัน เลือดไหลปะปนกับน้ำฝนจนกลายเป็นสีแดงคล้ำบนพื้น มีนากรีดร้องเสียงเธอสะท้อนในซากตึก เธอรีบเข้าไปข้างดาเมียน เขานอนหายใจรวยรินมือยังจับสมุดที่ไหม้ไปครึ่งเล่ม มีนาเธอต้องรู้บางอย่างเขากระซิบ ลูกของเราไม่เหมือนคนอื่น เธอขมวดคิ้วน้ำตาไหลไม่หยุด หมายความว่าอะไร เขายิ้มอ่อนเลือดของเขาคือกุญแจ ก่อนที่เธอจะถามต่อดาเมียนสิ้นใจในอ้อมแขนเธอ เสียงฟ้าร้องดังสนั่นกลืนคำพูดสุดท้ายหายไปในสายฝน มีนานั่งนิ่งใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตาและเขม่าวไฟ เธอไม่เข้าใจคำพูดนั้นแต่รู้ว่ามันคือคำเตือน เสียงไซเรนเริ่มดังใกล้เข้ามา เธออุ้มลูกชายที่หมดสติแล้วเดินออกจากซากรถ แต่ทันใดนั้นมือเล็กๆของนาวาขยับ แม่ผมเห็นพ่อเด็กพูดเสียงเบา เขาบอกว่าอย่ากลับไปที่เกาะ มีนาชะงักใจเต้นแรง ลูกพูดว่าอะไรนะ พ่อบอกว่าถ้าเราไปที่นั่น พวกเขาจะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง สายลมเย็นพัดผ่านราวกับมีใครกำลังมองอยู่ เธอมองรอบๆแต่ไม่มีใคร มีเพียงรอยสัญลักษณ์ประหลาดถูกสลักไว้บนพื้นคอนกรีตที่ไฟไหม้ สัญลักษณ์วงกลมคล้ายๆตรามาเฟียแต่ตรงกลางมีตัวอักษรภาษาโรมัน คำว่าเรแคลโม เธอไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนเคยเห็นมาก่อน ภาพหนึ่งแวบขึ้นมาในหัว ผนังใต้ดินของเกาะมาริกาที่เธอเคยถูกขังเมื่อ10 ปีก่อน มีสัญลักษณ์เดียวกันนั้น พร้อมข้อความว่าเลือดจะนำทางผู้สืบทอด เธอเริ่มหายใจถี่ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง มือของเธอเปื้อนเลือดของดาเมียน แต่เลือดนั้นเรืองแสงจางๆทันทีที่สัมผัสฝน แสงสีแดงลอยตามเส้นน้ำราวกับมีชีวิต นาวามองอย่างตะลึง แม่ทำไมเลือดพ่อสว่าง มีนาไม่ตอบเธอเพียงจับมือลูกแน่น เราต้องหนีจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เธอวิ่งฝ่าสายฝนข้ามถนนที่เต็มไปด้วยซากไฟไหม้ แต่ขณะเธอกำลังจะถึงตรอกแคบด้านหน้า เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าก็ดังขึ้น เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอคือชื่อเดียวที่เธอไม่อยากเห็นอีก ดาเมียน เธอกลั้นหายใจมือสั่น ไม่ใช่ข้อความไม่ใช่บันทึกเสียง แต่เป็นสายเรียกเข้าจริงๆ เธอกดรับโดยไม่พูดอะไร เสียงชายคนหนึ่งดังขึ้นจากปลายสาย เสียงนั้นเหมือนดาเมียนทุกคำ ฉันบอกแล้วใช่ไหมมีนาหลัง10 ปีเธอจะเป็นของฉัน เลือดในกายเธอเย็นวาบ เธอมองไปยังศพของดาเมียนที่ทิ้งไว้เบื้องหลัง แต่ในกองเพลิงนั้นร่างนั้นเริ่มขยับช้าๆ ตาของเขาเปิดขึ้นอีกครั้งในเปลวไฟ รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้าไม่เกรียม และเสียงจากโทรศัพท์ยังคงพูดซ้ำ ฉันยังไม่ตายมีนา เพราะเธอคือส่วนหนึ่งของฉัน มีนาทิ้งโทรศัพท์ลงพื้นเสียงแตกดังลั่น เธออุ้มลูกแล้ววิ่งไปสุดแรง เสียงฝนดังกลบทุกสิ่ง แต่ในเงามืดด้านหลังเสียงกระซิบหนึ่งยังดังตามมา เสียงของเขา ฉันเจอเธอแล้วมีนาหลัง10 ปีเธอหนีฉันไม่พ้นอีกต่อไป